เงินจะรักเราเมื่อเข้าใจ สาม เรื่องนี้ เป็นยังไงคะ เงินรักเรา ดีนะ ถ้าเงินรักเรา เขาก็อยากจะวิ่งเข้ามาหาเรา และเมื่อเขาเข้ามาหาเราแล้ว เขาก็อยากจะอยู่กับเราต่อ ที่สำคัญเขายังอยากจะชวนเพื่อนให้เข้ามาหาเราเพิ่มอีกด้วย ดีใช่ไหมคะ ถ้าดีต้องฟังคลิปนี้ให้จบค่ะ เราต้องเข้าใจเรื่องที่หนึ่งก็คือ ให้เราเข้าใจตัวเองค่ะยังไงคะครูเข้าใจตัวเอง สังเกตง่ายๆเลยค่ะ อะไรที่คุณได้ยินได้ฟังมาแล้ว คุณรู้สึกว่า อืม ตื่นเต้นจังเลยอ่ะ อุ๊ย สนใจจังเลยอ่ะ อุ๊ย น่าเรียนรู้จังเลยอ่ะ นั่นแหละค่ะ ให้คุณทำในสิ่งนั้น ก็คือทำตามหัวใจของคุณนั่นแหละค่ะ เพราะหัวใจของคุณเนี่ยเป็นไกด์นำทางในชีวิตของคุณที่ดีที่สุดเลยค่ะ และต้องเข้าใจเรื่องที่สอง เข้าใจเกี่ยวกับกฎของพลังงานค่ะ บนโลกใบนี้นะคะ ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างล้วนขับเคลื่อนไปด้วยพลังงานทั้งนั้นเลยค่ะ และทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ล้วนแล้วแต่เป็นพลังงาน รวมถึงตัวเรา แล้วก็เงินทอง วัตถุสิ่งของต่างๆ ทุกสิ่งทุกอย่างคือพลังงานค่ะ และต้องเข้าใจกฎข้อที่สาม นั่นก็คือเข้าใจเกี่ยวกับกฎแรงดึงดูดค่ะ กฎแรงดึงดูดเขาจะทำงานแบบนี้ค่ะพลังงานที่อยู่ในคลื่นระดับเดียวกัน เขาจะดึงดูดเข้าหากัน เขาจะเชื่อมต่อกันได้นั่นเองค่ะ ดังนั้นถ้าเราต้องการให้เงินวิ่งเข้าหาเรา เราก็ต้องผลิตพลังงานที่อยู่ในคลื่นระดับเดียวกันของคลื่นของเงินยังไงล่ะคะ ผลิตยังไงใช่ไหมคะ ง่ายๆเลยค่ะ การที่คุณได้ทำอะไรที่ทำตามหัวใจของตัวเองอ่ะ ให้คุณสังเกตดูได้เลยค่ะว่าคุณจะทำมันด้วยความรัก ความสนุกสนาน เพลิดเพลินใจ และสังเกตได้เลยว่ายิ่งได้ทำก็ยิ่งได้รับพลังงาน และเป็นพลังงานที่สูงด้วย เพราะว่าพลังงานของความสุข ความสนุกสนาน ความเพลิดเพลินใจ นั่นคือพลังงานที่อยู่ในระดับสูงค่ะ เมื่อคุณผลิตพลังงานเหล่านี้ออกมาได้อย่างต่อเนื่อง เท่ากับว่าคุณสามารถดึงดูดเงินให้เข้ามาหาคุณได้อย่างต่อเนื่องยังไงล่ะคะ อธิบายอย่างนี้เข้าใจกันแล้วใช่ไหมคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าคุณอยากให้เงินรักคุณ คุณก็ต้องเข้าใจในสามเรื่องที่ครู Alpha กล่าวมาข้างต้น แล้วก็เอาตัวเองเป็นผู้ผลิตพลังงานที่เป็นพลังงานระดับสูง เพื่อที่จะได้ดึงดูดเงิน ดึงดูดความโชคดี ดึงดูดเรื่องราวดีๆ ดึงดูดโอกาสดีๆ และดึงดูดผู้คนดีๆ สรุปดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นเรื่องดีๆ เข้ามาหาคุณนั่นเองค่ะ ขอให้ทุกๆคนมีความสุขกับการผลิตพลังงานเพื่อดึงดูดความมั่งคั่งให้กับตัวเองนะคะ สวัสดีค่ สวัสดีค่ะ วันนี้ครู Alpha จะมาบอกว่าครู Alpha เริ่มสอนเทรดฟรีให้กับคนที่เปิดรับความโชคดีในเรื่องของการยกระดับฐานะของตัวเองแล้วนะคะ แต่สิ่งที่ครู Alpha จะมาย้ำเตือนในวันนี้ก็คือจำเป็นมากๆเลยค่ะ เทรดเดอร์ทุกคนจะเรียนรู้ในสองส่วนควบคู่กันเพื่อที่จะประสบความสำเร็จในการเทรดนะคะ นั่นก็คือ หนึ่ง เรียนรู้และพัฒนาในเรื่องของโลกภายนอกหรือ how to ในการเทรดนั่นเองนะคะ ซึ่งครู Alpha ได้สอนเทรดฟรีในเรื่องของขั้นตอนการเทรดความรู้เกี่ยวกับการเทรดไปแล้ว และ สอง การเรียนรู้และพัฒนาโลกภายในเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเลย ถ้าใครที่อยากจะเรียนรู้เรื่องการปรับและพัฒนาเรื่องของโลกภายใน สามารถกดติดตามครู Alpha พาลิขิตชีวิตใหม่ เพื่อที่จะเรียนรู้การปรับจิต การปรับพลังงานภายใน ครู Alpha ทำไว้มากมายเลยค่ะ สายขี้เกียจแล้วก็สายที่ชอบทางลัดทางด่วนนะคะ ครู Alpha ได้รวบรวมวิธีการที่เป็นขั้นตอน แล้วก็เป็นทริคพิเศษ เป็นคีย์ลับที่บางคีย์ลับก็ไม่สามารถเอาออกไปเปิดเผยได้ในหน้าเพจแบบฟรีๆนะคะ แต่ครู Alpha ได้รวบรวมความรู้ทั้งหมดเกี่ยวกับการปรับโลกภายใน ไว้ในอีบุ๊กชื่อว่าพลังจิตลิขิตชีวิตใหม่ ชื่อนี้ค่ะทุกคน เป็นการใช้พลังจิตในการพลิกชะตาชีวิตใหม่นะคะ ฟังดูแล้วบางคนอาจจะยังไม่เข้าใจ แต่ครู Alpha บอกได้เลยว่าชีวิตของเราเนี่ยมีเรื่องของพลังจิตอยู่กันอย่างตลอดเวลา อยู่คู่ตัวกันอย่างตลอดเวลา หนีไม่พ้นเลยค่ะ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นภายนอกของเรานะตอนนี้เป็นกระจกสะท้อนที่บอกว่าภายในของเรามีสภาวะแบบไหนอยู่ มันจึงปรากฏออกมาบนโลกภายนอกนั่นเองนะคะ และถ้าเกิดใครยังสงสัยว่า เอ๊ะ อะไรคือพลังจิต พลังจิตคืออะไร และมันมีอยู่จริงไหม และสามารถช่วยยกระดับชีวิตได้จริงไหมนะคะ อีบุ๊กเล่มนี้จะตอบคำถามให้คุณค่ะ <laughs> และอย่างที่บอกค่ะ ถ้าคุณจะไปเรียนรู้เองก็จริงๆแล้วมีค่ะ ความรู้อยู่มากมายจากหลายที่หลายแหล่ง ซึ่งครู Alpha เองก็เป็นคนหนึ่งที่ไป เอ่อ เรียนรู้มาจากแหล่งต่างๆมากมายเลยค่ะ ทั้งแบบฟรีก็มีแบบเสียเงินก็มีแบบเป็นการซื้อคอร์สเรียนก็มี แต่ละคอร์สก็มีตั้งแต่หลักพันหลักหมื่นแล้วก็หลักแสนค่ะ แต่ครู Alpha ก็ขอบคุณทุกๆคอร์สค่ะ ที่ทำให้ครู Alpha ได้ตกตะกอนแล้วก็นำความรู้ทั้งหมดเอามาทดลองใช้ด้วยตนเอง จึงได้ตกตะกอนเป็นความรู้ เป็นทริคพิเศษ เป็นคีย์ลับ เป็นทางลัดให้ครู Alpha สามารถมีชีวิตที่ประสบความสำเร็จได้เหมือนทุกวันนี้ค่ะ และถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ต้องการจะประสบความสำเร็จในชีวิตได้อย่างง่ายๆ แล้วก็รวดเร็ว ก็สามารถมาใช้วิธีเดียวกันกับที่ครู Alpha ได้ทดลองใช้มาแล้ว แล้วก็มันได้ผลจริงนะคะ ได้รวบรวมไปแล้วในอีบุ๊กชื่อ พลังจิตลิขิตชีวิตใหม่ <laughs> และยังอยู่ในช่วงโปรโมชั่นค่ะ เพราะตอนนี้ยังอยู่ในช่วงเดือนกันยายน ซึ่งเป็นเดือนคล้ายเดือนเกิดของครู Alpha ครู Alpha จึงอยากจะให้เป็นโบนัสให้กับทุกๆคนค่ะ อีบุ๊กเล่มนี้นะคะ จริงๆแล้วราคาถ้าเทียบกับมูลค่าคีย์ลัดที่จะนำพาให้คุณประสบความสำเร็จได้โดยวิธีลัดแบบง่ายๆและรวดเร็วแล้วแล้วก็ ราคามันต้องแพงมากๆเลยค่ะ คือราคาน่าจะสูงมากๆ แต่ครู Alpha อยากจะมาแบ่งปันให้เพื่อนๆในราคาที่จับต้องกันได้ ในราคาพิเศษสุดๆเลยค่ะ เล่มละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ราคานี้นะคะ ครู Alpha เชื่อว่าราคานี้ทุกคนสามารถจับต้องได้ เพราะต้องบอกอย่างนี้นะ ครู Alpha ใช้เวลาในการตกตะกอนมาเรียนรู้เรียนผิดเรียนถูก แล้วก็ลงมือทำแล้วก็ได้คีย์ลัดและได้ทางลัดทั้งหมดมารวบรวมไปแล้วในอีบุ๊กเล่มนี้ ซึ่งถ้าใครที่ยังไม่รู้คีย์ลับ ยังไม่รู้ทางลัดนี้ อาจจะต้องใช้ชีวิตในเวอร์ชั่นเดิมๆ เมื่อคุณไม่รู้ว่าอะไรที่คุณควรทำหรือไม่ควรทำ อาจจะทำให้คุณมีโอกาสที่จะเสียเงินหรือว่าผิดพลาดที่มันมีมูลค่ามากกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท คืออาจจะมากกว่านี้ไปอย่างมากๆเลยค่ะ แต่ถ้าเกิดคุณอยากที่จะแบบโอ้ประสบความสำเร็จฉันไม่เอาละชีวิตเดิมเบื่อจังเลยชีวิตเดิมๆอ่ะไม่เห็นจะไปถึงไหนสักทีเป็นชีวิตที่คุณก็อยากจะออกมาเต็มทนแล้วอ่ะอีบุ๊กเล่มนี้ในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มันคุ้มค่ามากๆเลยค่ะ เพราะมันจะทำให้คุณสามารถยกระดับชีวิตของคุณขึ้นมาได้ แบบที่เป็นทางลัด หรือเหมือนการขึ้นทางด่วนค่ะสมมติว่าคุณอยากจะขับรถไปที่สุวรรณภูมิ แล้วคุณก็ใช้เลนที่เป็นถนนทั่วไปในการขับรถไปสุวรรณภูมิ <laughs> คุณอาจจะเจอทางอ้อมไปไหนก็ไม่รู้ อ้อมไปอ้อมมาแล้วก็รถอาจจะติดมาก แล้วก็กว่าจะไปถึงก็อาจจะมีการหลงทางก็มี หรือไม่หลงทางแต่ไปช้าช้า ซึ่งมันน่าเบื่อแล้วก็เสียเวลาใช่ไหมคะ แต่ถ้าคุณยอมจ่ายทางด่วนนิดนึง ยอมเสียค่าทางด่วนนิดนึงปุ๊บ เป็นไงคะ ขึ้นทางด่วนไปเลยนะคะ ขึ้นไปแล้วก็ได้ทางที่รวดเร็ว แล้วก็ยิงตรงไปยังเป้าหมายเลย คุ้มค่าไหม คุ้มค่าเนาะ คุ้มค่าค่ะ อยากให้ทุกคนนะคะ ที่ต้องการไปสู่เป้าหมายโดยทางพิเศษ ทางด่วนพิเศษ ทางลัด ก็สามารถมารับอีบุ๊กเล่มนี้ไป ย้ำนะคะ โปรโมชั่นเฉพาะเดือนเกิด คือเดือนกันยายนนี้เท่านั้นนะคะ ที่ครู Alpha จะให้ในราคาพิเศษ ใครสนใจสามารถ inbox หรือทักไปที่ Line at ครู Alpha at K R U A L P H A นะคะ ทักไปได้เลยนะคะ แล้วก็พิมพ์ข้อความว่าสนใจรับอีบุ๊ก อีบุ๊กชื่อว่า พลังจิตลิขิตชีวิตใหม่นะคะ ทักไปได้เลยค่ะ และ ครูAlpha ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่เปิดรับความโชคดีในครั้งนี้ไว้ล่วงหน้าด้วยค่ะ และขอให้ทุกๆคนใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และได้รับความสำเร็จในชีวิตกันอย่างง่ายๆ สบายๆกันทุกคนด้วยนะคะ ครูAlpha เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนค่ะ สวัสดีค่ะ